ปาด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 พี่น้องเอ้ย เป็นฝูงไงที่สุดแล้วครับ ที่ได้มื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ฤดูการเก็บเห็ดโคนมาถึงแล้วนะครับ ผมมาสาวที่แล้วเห็นไว้แล้วครับ นี่นะครับหมายมัน
น้องรอเหรอให้เอามีด เอามีดเหรอให้เอาไม้เหรอพี่กิตก็ตัดไม้มาสัก
นี่เพียบเลย มาครับถึงหมายสองที่ตุ่มๆเฮียมีแต่ตุ่มดอกใหญ่ๆนะครับใหญ่หรือ นี่นะครับผู้เมียสีเริ่มจิ้มแล้ว ผมยังไม่ทายอยู่ นี่ครับ ดอกตูมใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับเพราะนิ้วโป้งตีนนะใหญ่หรือเดี๋ยวเคลียร์ออกเบิ้ล เดี๋ยวว่ากันเคลียร์กันครับ ค่อยๆเคลียร์ เคลียร์ก่อนโอ้ยสะอ่อนเห็ดผมกันเลย ถือประเจิดประเจอไปกล้องนี่ก็ได้ครับว่าเห็นอย่าว่ากันเด้อ นี่นะ ไม่เห็นจ้ะออกเป็นหมู่นี้ มองเหยียบมองเหยียบสิจักสิเห็นบ่มีบ่ ถ่ายแล้วเบิ้งเบิ้ง เก็บภาพ เก็บภาพที่ระลึก โอ้ยที่บอกว่าจังไดมันไงครับมัน ปาดดีโถ โอเค ได้รูปแล้ว เอาจากการเก็บครับ ครับลำเนี้ย ที่ได้ ย่างเลาะปลาอีกคือดอก อันนี้ก็งามให้ครับ ดอกตูมอยู่พี่ โอ้ย อัน พุ่มบ่ใหญ่แต่มีแต่ดอกงามๆครับ จักบาท เดี๋ยวผมสิเลี้ยงเขาตายเพิ่นดีกว่า ให้เพิ่นงัดครับเพิ่นงัดเพิ่นงัดไป เพราะว่าการเลี้ยงนี่ก็สำคัญครับถ้าเราเลี้ยงถึกนี่ มันสิล้างไง เพิ่นว่า อันนี้เป็นอันเอียงก็ ดอกใหญ่ไหม เห็ดโคนใหญ่ไหม เห็ดโคนหลวง นะ มือซีเห็ดปวกใหญ่ครับ เห็ดปวกใหญ่แน่ๆ เดี๋ยวเขาไปบอกจ้ะเขาเห็นอีกเยอะอยู่ อ่ะขุดเลยขุดเลย ขุดเลย ครับหมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกที่เจ็ดก็ตามมานะครับเนาะ นี่ก็อยู่ใต้ต้นไผ่ข้าวหลามปลูกไผ่ได้กินเห็ด นี่แหละครับปลูกไผ่ให้อย่างครับปลูกไผ่ได้กินเห็ดนะครับ
นี่นะเป็นว่าต้อง ปลูกป่า
นี่แหละครับ
ป่ามีประโยชน์อันไหน
คุณสมบัติของป่า ทำไมปลูกป่าต้องกินอะไร บ้านนอกผมก็กินเห็ดนี่ครับ <laughs> กินเห็ดกินหน่อไม้ไก่ป่าโอ้ย หลายครับ หน้านี้ก็เขาก็เฮ็ด อยู่เฮ็ดกินไว้ หาไว้ หน่อไม้หน่อตอกนะครับ เห็ด เอาเก็บใส่อันตะกร้าเลยไหม อึ๊บ พูดนะ นะครับเห็ดโคนนะครับเห็ดโคน อยู่ใต้ต้นไผ่พุ่นละอันนี้หมู่ที่สี่ครับ นี่ นะครับ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับ หมู่ที่สี่ อ้อมเนี่ยครับนี่อ้อมนี่หมู่ที่หาครับหมู่ที่หาโอ้ คัก บ่พอใส่แล้วครับแนวใส่ <laughs> ว่าให้เมียดีใจกันแล้วเนาะ บ่ผิดหวังแน่ๆ อ่ะ นี่ครับหนึ่งตะกร้าคราวนี้ใส่ตะกร้าน้อยหรอวะยังไง บ่พอดอกตะกร้าน้อยตะกร้าใหญ่ก็ได้ อู้ยุงหลายขนาด แล้วผมสิย่างไปหาหมู่ต่อไปเลยครับ เห็ดเถาครับ ดอกใหญ่เลยครับแต่ว่าเถาก็ดูนะพูดนะ ปาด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 คักแน่คักแน่พูดนะ ล่ามไม่พูด เถาเบิด เถาก็เอา มันบ่มีให้เลือกแล้วครับ เอา เก็บเก็บเก็บ <laughs> โอ้ยจังสิละครับคนหากินบ่หมาน มาป่าเทือแรกโอ้บ่แม่น <laughs> คนหากินหมาน ปาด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 พี่น้องเอ้ย เป็นฝูงไงที่สุดแล้วครับที่ได้มื้อนี้
โอ้ยจ่ายเห็นก่อนเลยเนาะ
<laughs> เห็นตอนจุ่มๆไหมคือสิคัก
อ่ะปิดฝาเลยแล้วกัน
จังไดมันสิเอาไปไว้ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยยุงกับอะไรกันนะ <laughs> เอาโชคดีมันๆทุกคนเด้อพี่น้องผมสิเก็บซอยเมียก็ยุงหลาย เอาละครับเอาละครับ ตาดีให้สั้นแล้วว่ะ ตั้งแต่ย่างน้ำกันมานี่ยังไม่เห็นจากงูสั้นแล้วว่ะ <laughs> หมู่ที่7ครับมื้อนี้มือที่7อีก2หมู่ครับให้มันเป็นแบบว่าเลขงามๆหนาผุ่นหมู่ทางในผุ่นอีกบักใหญ่นึงบัดนี้โอ้ยตายตายตาย ยังมีอีกหมู่นึงครับผุ่นทางในผุ่น ขาวเปิ้นเวินเปิ้นเวินผุ่นนะครับ ฮะ เอาซ้ำนี่ครับเอิญป่ามาก่อน มันตุ่มกัน นี่นะครับนี่นะครับ ซ้อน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 มันยังสิละครับ หาเห็ดปวกมันมวนเนี่ยครับมัน เป็นอย่างที่ ตึงใจ มันคักคักโคตร นี่ครับดอกตูม ยุงกุด โอ้ยโอ้ย ไป เคลียร์ไป นี่ บานก็มี โอ้อันนั้นน้อยไปเคลียร์ได้มั้ย หายเนาะ ไม่เป็นไรจะได้กินของป่าครับ เดี๋ยวเราเก็บ หมู่สุดท้ายนะ มีธุระครับจะได้พาหลวงพี่ไปธุระแป๊บหนึ่งครับ นะ ไม่ได้ถ่ายรูปหรอกนะงัดเลย ดอกตูมไม่มีเป็นบานหมด โอเคพรุ่งนี้น่าจะออกอีกนะครับ ทยอยออกแล้ว นี่ก็มานอนเส้นนี้ก็ได้หน่อย นอนเป็นไง นะครับผมแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ปิดท้ายด้วยหมู่ใหญ่ๆหมู่นี้นะครับผม เป็นเสบียงเก็บไว้กินนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายคนเก็บเห็ดบ๊ายบาย